พาดูของทุกคนครับตามมาเลยทุกคนตามมาตามมาตามมาเนี่ย
โอเค กินลงปลาเนาะ
อะไรนะ
เตรียมตกปลา
ร้านตกปลา ล้มบ่
กูกลับไปนอนในป่า สลิงไอ้เหี้ยนิดหน่อยครับสลิงเนี่ย
ดูดิดูตามดู ไอ้มันร้องทำไมวะเด็กน้อยอ่ะเฮ้ย โอเคผมสวัสดีครับอยู่ผม MARKERz สีแล้วนะผมนะ และในวันนี้เนี่ยคือแบบว่าโปรเจกต์เก่าเราก็เป็นที่ว่าทำอะไรกิเตอร์โปรเจกต์เก่าเราที่เราทำตอนนั้น
ดูโชว์ฟัง
เออแล้วก็หนีน้ำท่วมไงครับแล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้ไปลงน้ำนะแต่ว่าตอนนี้ผมสั่งชุดที่หลังมาคือผมเคยเกิดมาตั้งแต่ปีก่อนรุ่นครับก่อนผมจะมีหนี้นะครับผมผมเกิดมาตั้งแต่ปีก่อนว่าผมจะทำที่หลังคู่นะครับแล้วทีนี้ว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำเพราะว่าแม่ง แม่งมีหนี้เข้ามาด้วย พอเถอะก็เริ่มมีเงินเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เริ่มที่จะมาซื้อชุดหลังนะครับผมก็ไปสั่งมาเดี๋ยวผมให้ดูทุกคนนะตอนแรกอ่ะผมสั่งมานะครับผมปั๊มเนี่ยผมสั่งงานสิบเทพมาคือสั่งเป็นสีนี้นะครับแต่ว่าแม่งร้านส่งให้กูผิดครับผมสั่งจานเบรกมานะครับจานเบรกผมสั่งมาคู่หนึ่งก็สองอันนะครับผมแล้วก็ปั๊มก็สองอันขาจับก็สองอันนะครับสายเบรกผมสั่งมาสามอันนะครับไม่รู้ทำมาทำที่ยายพี่บอกว่ากูสั่งนะครับไอ้กูงงใจเหมือนกันบ้างก็จะมีตรงสามทางนะครับผมสั่งมาแต่มันยังไม่ถึงไทยนะครับผมแล้วก็แกงยึดดำมาอันนี้เดี๋ยวจะไปคุยโปรเจกต์เรื่องที่หลังคู่กับพี่โยหน่อยละกันทุกคนครับชิวๆนะครับผมคืออันเก่าเราเนี่ยจะเป็นของอ่าจานธรรมดานะครับผมผมซื้อมาแต่ก่อนโอ้โหถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอะไรแต่งมันจะโคตรแพงมันมาเก็ตเตอร์ของมาเหรอ
อืม
โอ้แต่ก่อนแต่แม่งแพงจริงๆทุกคนครับแล้วแบบผมซื้อปั๊มมาผมซื้อมาพันสี่นะปั๊มเนี่ยพันสี่นะครับแต่ก่อนนะสิบเอนะพันสี่ครับ
เดี๋ยวดี
แต่นี้แม่งสิบเอไม่ใช่เหลือสามสี่ร้อยสี่สิบเออะแม่งแบบราคามันถูกบักคักเลยครับทุกคนครับขาจับผมซื้อมาเท่าไหร่วะแปดร้อยห้าสิบมั้งนะครับมั้งน่าจะไม่ได้ไม่แปดร้อยสิบก็หกร้อยห้าสิบนะครับผมขาจับผมอะไรก็ไม่รู้ผมก็ลืมเหมือนกันจานเบรกผมซื้อมาสามร้อยตัวนี้นะครับงานกากเลยสามร้อยแล้วก็ดูมสเตอร์เอ้ยดูมโซนิกผมจำไม่ได้ครับวันนี้เดี๋ยวโปรเจกต์เราคือจะเอาไอ้ตรงเนี่ยตรงเรียกว่าดุมสเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปเบิกดุมสเตอร์มาใหม่ครับไปซื้อมาจากศูนย์เลยนะครับผมดุมสเตอร์จะเบิกใหม่เลยนะเขาจะเอาดุมสเตอร์ไปกลึงกับโรงกลึงเพราะว่าผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าอ่าเอาจานเบรกใส่ตรงนี้ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูของผมมาดูของทุกคนครับตามมาเลยตามมาตามมาตามมาเนี่ย
โอเค
ดูครับดูครับเนี่ยโอ้โหนี่มันห้องไหนมาคือสี่ครับนี่นะคือนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าผมผมจัดไปเพื่อเพื่อเวลาเอาสามมานะครับผมเนี่ยเวลาตอนเวลาเอาสามจะเปิดหน้าต่างครับผมนะ เราตรงนี้นะเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยมาสูบมาเออก็สาวปีนมาแล้วก็มากันนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไล่กลับบ้านไปนะครับผมนะจะมานั่ง unboxing นะครับทุกคนครับอุ้ย เชี่ยมันด่าวะพี่เตอร์ดูดิ อ่ะตามกล่องนะครับผมผมจะเริ่มแกะทีละอย่างตอนนี้ของผมมันขายอยู่ที่สองอย่างนะผมก็จะเป็นแกงยึดดำนะครับแล้วก็อ่าสามทางนะผมสามทางไว้ถึงพรุ่งนี้นะผมนะก็อันนี้ก็มารีวิวก่อนแล้วเพราะว่าผมจะเอา spacer กับดุมสเตอร์เนี่ยไปกลึงลงกลึงก่อนนะผมจะแบบจะได้ออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผมนะอันแรกก็คือจานเบรกครับผมนะจานเบรกของที่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็สั่งมาผมสั่งเป็นสีดำแล้วก็ตรงน็อตก็จะเป็นน็อตทองนะครับทุกคนครับประมาณนี้ ก็ผมว่าก็สวยทุกคนครับเนี่ยแล้วก็จะใส่แบบโอ้โหแบบโคตรเตี้ยครับนี่จะเป็น spacer นะครับผมนะกลึงกับดุมสเตอร์แล้วก็จะเอามาใส่ปั๊มตรงเนี้ยกลึงปุ๊บแล้วก็จะปั๊มมาใส่เงี้ย
สลิงไอ้เหี้ยนิดหน่อยครับสลิงเนี่ย
มันมาหากูปะเนี่ย ดูดิดูตามดูดิ เอ็มร้องทำไมวะเด็กน้อยอ่ะเฮ้ย ยิกเกอร์ ยิกเกอร์อะไร ฮะ เอาเหรอมาดูดิ ตามมาดิตากล้องตามมาดิ เอาเด็กไทยเรากระป๋องเลย แม่งกันนี่ชัว
มาพาน้องขับเล่นครับ
ดับดับดับรถก่อนดิเอา อันนี้ก็เป็นขาจับของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมนะผมจะเอามาใส่เพราะว่าอันธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีบูทนะผมแต่ว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ยข้อดีมันคือดูดูดิครับมีบูทมาให้ตรงนะผมนะเห็นปะบูทมาให้แล้วก็แบบก็ไม่ต้องใส่บูทยากเวลายางผมรั่วที่อื่นเนี่ยมันก็จะแบบใส่บูทก็ใส่ปุ๊บรับล้อได้เลยนะผมนะแต่ว่าราคาจะสูงหน่อยทุกครับแพงหน่อยเป็นสายเบรกนะผมเดี๋ยวมาแกะดูว่าผมจะครบสามอันหรือเปล่าทุกคนครับ สายเบรกดูนะ สามอันกูไม่รู้ว่ากูสั่งทำไมสามอันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมได้ใช้แค่สองอันแต่ให้กูสั่งมาสามอันนะครับผมเปลืองเงินกูชิบหายนะไปผมก็คืออันหลักของเรานะครับนะนี่ครับดูปั๊มตัวครับผมนะ ดูครับดูนะครับดูงานปั๊มครับโอ้โนหนึ่งครับแต่ว่าผมสั่งสีทองมาแล้วกูสีนี้มามันผิดสีครับผมก็เอาไม่เป็นไรครับให้ผิดสีกูเอานี้แล้วก็เดี๋ยวเอาชุดหน้าเปลี่ยนนะครับดูครับผมดูงานนะครับทุกคนครับดูงานนะครับต่อครับ เชี่ย แบบโคตรสุดอะครับพี่น้องแมว ดูครับโอ้โหสวยนะผมว่าสวยแบบ เนี่ยคุณทายว่าเปิดในคนไม่เป็นแมงยังวะก็หมดนี้ก็โดนกันหลายมือเหมือนกันนะก็เดี๋ยวจะไปเจอกันร้านพี่ยูผมจะไปคุยเรื่องที่หลังแล้วจะเอาอันนี้ไปกึ่งด้วยนะครับผมนะเจอกันทุกคนครับปวดเข่าอีกอ่ะ เอาเฮ้ย ให้พี่รับงานทำนี่ เอาผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะรอลูกค้าออกกันหมดนะครับผมไม่รู้จะเข้ามาทำอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาทำรถผมนะครับทุกคนครับ <coughs> กดไลค์ดีละ <coughs> เราเจอกันทุกคนไป เอาตรงในป่าเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาอย่างเนี้ย
ไปเลยไปเลย
มาเนี่ย
นี่มันเกมสีลงป่าเนาะ
อะไรนะ
เกมตกป่า
ร้านตกปลา ล้มบ่
ที่ต้องไปนอนในป่า
พี่เอาไปซื้อแล้วพี่ ดูเตอร์ซื้อใหม่ดูเตอร์แล้วก็สาย เอไอ
แล้วก็ดุมสตอ
อืม
เงียบกิ๊บเงียบ เอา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  ตอนนี้ไปแห่ให้เจ้าดูด
นี่ดูสเตอร์ไอ้ทำพรุ่งนี้เหรอมั้งกูว่านะพรุ่งนี้แหละแต่ที่หลังคู่ก็พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราให้ดูอีกคลิปนึงนะคลิปนี้ก็เป็นซื้อของแล้วก็เดี๋ยวซื้อของนั่นแหละนะครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันรู้อีกคลิปนึงนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการซื้อของโอ้ยจะรับคันตูดว่ะทำไมพี่รู้ไหมผมรีพี่อ่ะ ไปงี้เหรอ
ถอดออกมาตัวถอดได้เยอะ
เอออยากรู้ไหมครับว่าถ้าเราเอาเพากับอันเนี้ยทุบหัวจะรันหัวจะรันมันแตกแล้ววะพี่มันจะแตกวะ โซนิกวะ
โซนิก
หรือเวฟ
โซนิกไม่รู้ว่าของเว็บ ต้องเอาคืนเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ น็อตต้องยาวๆน็อตยาว เราจะเปลี่ยนน็อตยาวๆเป็นตัวผู้ตัวเดียว
ตัวผู้อันนี้ตัวอะไรตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้
Two hours later.
นี่นะครับเออเมื่อกี้นะครับผมไปร้านที่อยู่ที่น้ำบองมามันไม่มีนะครับก็เลยต้องขับรถไปซื้อไหนพี่หนองกงเออขับไปซื้อที่หนองกงนะครับคนปอคนแปลกไม่รู้หนองกงจะมีขายหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับผมนะแบบแม่งผมลงทุนขนาดไหนครับตัวเย็ดดูดีดีไอ้นาย โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะก็ตอนนี้ผมจะมาเอาของครับก็คือจะมาเอาจานเบรกนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ จะมาเอาจานเบรกนะครับ แล้วก็ จะมาเอาพวกของไปให้พี่วัดให้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอไปก่อนใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมนะกดติดตามให้ผมนะตรงนี้เลยนะครับนะเฟซบุ๊กผมใครอยากติดตามผมก็เชฟไปที่นะผมมาร์คอดีตนะครับผมเฟซบุ๊กผมนะผมใครอยากเล่นเกมก็อย่าลืมแอปที่แอดห้าฟีฟ่าเกมเลยนะครับทุกท่านผมนะโอเคไปก่อนทุกท่านครับตอนนี้ไปขอไปเอาของให้พี่หยกทุกท่านครับไปไปบ๊ายบาย